ล่าสุดมีชาวเน็ตแนะนำโปรเจกต์ของต่างประเทศมาให้ลองใช้ดูน่าสนใจทีเดียว ดูเหมือนว่าจะเป็นธีม AI ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันคุณสามารถสร้าง AI Baby ของคุณเองได้ซึ่งคล้ายกับแนวคิดการเลี้ยงไก่อิเล็กทรอนิกส์ในสมัยก่อนคุณสามารถตั้งชื่อ AI Baby ของคุณเองตั้งกลุ่มดาวได้ตั้งแต่เริ่มต้นและกรุ๊ปเลือดซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับทารกในอนาคตและบุคลิกภาพที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่น่าสนใจคือหากคุณให้การอุปการะคุณจะได้รับรางวัล 0.1 สำหรับทุกการสนทนาที่คุณมีกับลูกน้อย ผู้สนับสนุนทุก 99 คนสามารถรับรางวัลการฝึกสอนทารกได้ 10 ครั้งต่อวันนั่นคือคุณสามารถรับรางวัลได้ 1 ครั้งโยง หากคุณเชิญเพื่อนเข้าร่วมสปอนเซอร์แต่ละคนจะได้รับรางวัล 10 Tether หากเพื่อนชวนเพื่อนเข้าร่วมคุณจะได้รับรางวัล 9 Tether เป็นต้น และรางวัล 1 Tether จะลดลงทุกครั้งคุณไปที่ระดับถัดไปภายใน 10 ขั้นตอนถัดไปคุณจะได้รับรางวัล สิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือเพื่อนที่คุณเชิญเพื่อนๆในระดับที่ 10 แต่ละคนจะได้รับรางวัล 0.01 เหรียญจากการพูดคุยกับเด็กฝึกหัดไม่ต้องพูดมากที่เหลือไปเล่นเอง ลงทะเบียนบัญชีและเริ่มพูดคุยกับลูกน้อยของคุณแม้ไม่มีสปอนเซอร์